พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีสั่งการสภาพัฒน์จัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง วางรากฐานรองรับอนาคต ยี่สิบ ปีข้างหน้าที่ไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและเน้นการเชื่อมโยงกับประเทศในอาเซียนขณะที่แผนปฏิบัติการจะมุ่งพัฒนาประเทศทุกภาคส่วนยกระดับสู่ประเทศที่มีรายได้สูงระบุเศรษฐกิจช่วง สาม ปีที่ผ่านมามีการขยายตัวที่น่าพอใจรายได้ประชาชาติต่อหัวเพิ่มขึ้นทำให้ธนาคารโลกขยับฐานะของไทยเป็นประเทศรายได้ปานกลางตอนบนแล้ว เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนซื้อและสั่งจองสลากล่วงหน้าเป็นวันแรกโดยหลังจากลงทะเบียนแล้วจะสามารถซื้อและจองล่วงหน้าได้จริงในวันที่ สามถึงเจ็ด ตุลาคมนี้ผู้ที่สมัครลงทะเบียนไว้จะต้องเตรียมเงินสำหรับซื้องวดวันที่ สิบหก ตุลาคมและสำหรับการจองล่วงหน้างวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนพร้อมกันจากนั้นให้ไปรับสลากได้ที่ไปรษณีย์ที่แจ้งไว้ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมผ่อนปรนเงื่อนไขค้ำประกันสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี
หวังเจริญนะครับประธานสมาคมธนาคารไทย
เพดานสูงสุดร้อยละสามสิบ โดยจะรับภาระหนี้เสียให้ผู้ประกอบการ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกส่วนที่เกินจากนั้นจะแบ่งรับภาระกับสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้ฝ่ายละครึ่ง
กลางปีหน้านะครับ แต่ว่าของออมสิน
คาดว่าจะทำให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้รับสินเชื่อเพิ่มขึ้นกว่า สามหมื่น รายพร้อมทั้งขยายขอบเขตให้ผู้ที่เคยมีประวัติติดอยู่ในเครดิตบูโรแต่มีศักยภาพการชำระหนี้สามารถเข้าร่วมโครงการได้ การบินไทยระบุเบื้องต้นมั่นใจว่าจะผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากสำนักงานบริการความปลอดภัยด้านการบินของสหภาพยุโรปหรือ เอียซ่า ช่วงไตรมาสสี่โดยหากผ่านการตรวจสอบครั้งนี้จะทำให้การบินไทยมีมาตรฐานด้านระบบความปลอดภัยในระดับสากลและสามารถบินเข้าสหภาพยุโรปได้แม้ว่ากรมการบินพลเรือนจะยังไม่สามารถปลดล็อกธงแดงจากการตรวจสอบขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ไอ เค โอ ได้ก็ตาม นายประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแนะรัฐบาลปรับโครงสร้างการผลิตสินค้าส่งออกสู่สินค้ามูลค่าเพิ่มสูง
ทีนี้พอหลัง
และปฏิรูปรัฐวิสาหกิจเพื่อยกระดับเศรษฐกิจไทย
การเกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินโลกนะคะ นะส่วนใหญ่มันคล้ายกับ
หลังได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลก
การเข้าใกล้กันนะคะ โดยที่ถ้าแยกนะคะ
พร้อมประเมินผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด
อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นนะใน ในยุคที่เราสามารถแบ่งขั้นตอนการผลิตย่อยๆออกไปได้ที่เพิ่มสูงขึ้นนะ
หากตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ก็ไม่น่าจะกระทบต่อการไหลออกของเงินทุนมากนัก
ความแตกต่างในผลิตภาพการผลิตระหว่างประเทศแย่ลงนะคะอันนี้ถ้าเราลองสังเกตนะจากรูปนี้นะคะเอามาจากของ
และน่าจะมีผลในวงจำกัด เพราะปัจจุบันทุนสำรองระหว่างประเทศยังอยู่ในระดับสูง นายกรัฐมนตรีระบุไทยต้องใช้มาตรการทางภาษีและการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมาช่วยเสริมโครงสร้างเศรษฐกิจไทยให้มีความเข้มแข็งเพราะปัจจุบันไม่สามารถแข่งขันด้านต้นทุนได้รวมถึงต้องให้ความสำคัญกับการค้าในอาเซียนโดยเฉพาะกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ที่จะช่วยผลักดันมูลค่าการค้าชายแดนจากการใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆและยังดึงวัตถุดิบมาร่วมกันผลิตสินค้าได้ขณะเดียวกันภาครัฐต้องเร่งสร้างจิตสำนึกเพื่อนำไปสู่การเป็นสังคมผู้ประกอบการ